ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้สัปดาห์ที่สองของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมายังเรียนรู้ในเรื่องของ เอ่อ การเรียนในเรื่องของงานบ้านค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำประกอบอาหาร อุปกรณ์ในการประกอบอาหารนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการประกอบอาหาร ซึ่งช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาค่ะ ประหยัดแรงงานในการทำงาน และให้ผลงานที่มีคุณภาพ ยกตัวอย่างเช่น เตาแก๊ส เตาไฟฟ้า เตาไมโครเวฟ เครื่องบดอาหาร หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ตู้เย็น วิธีการเลือกใช้นะคะ วิธีการใช้งาน และวิธีการดูแลอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาหาร อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาหาร วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเตาแก๊สค่ะ ในการวิธีการเลือกใช้เราควรเลือกเตาแก๊สที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ มอก.ทำมาจากวัสดุที่ทนทานแข็งแรง ไม่เป็นสนิม แล้วก็ไม่มี แล้วก็มีระบบป้องกันแก๊สรั่วด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย การซื้อถังแก๊สให้ซื้อจากร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ที่ผลิตถังแก๊สได้มาตรฐาน ส่วนสายท่อแก๊สที่ต่อจากถังแก๊ส ที่เจาะที่ต่อจากถังแก๊สนั้น มายังเตาแก๊สให้ซื้อสายที่ผลิตสำหรับใช้กับแก๊สเท่านั้นนะคะ วิธีการใช้งาน หนึ่ง วางถังแก๊สในลักษณะ ตั้งให้วาล์วเปิดปิดอยู่ด้านบน ตัวถังแก๊สตั้งห่างจากเตาประมาณ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ สอง ก่อนจุดไฟเตาแก๊สทุกครั้ง วาล์วที่ถังแก๊สต้องอยู่ในตำแหน่งปิดก่อนเสมอ สาม ทุกครั้งที่เลิกใช้เตาแก๊สให้เราปิดสวิตช์ที่เตาแก๊ส แล้วจึงเปิดวาล์วที่ถังแก๊สนะคะ วิธีการดูแลรักษาหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้ว เราควรเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ ขณะที่เตายังอุ่นๆอยู่ทุกครั้ง เพื่อให้คราบสกปรกหลุดออกได้ง่ายค่ะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาหาร วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเตาไฟฟ้าค่ะ เตาไฟฟ้ามีวิธีการใช้งานคือ หนึ่ง ศึกษาคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานเตาไฟฟ้าให้เข้าใจก่อนที่เราจะใช้งาน สอง ประกอบอาหารแต่ละครั้ง เราควรเตรียมเครื่องปรุงต่างๆให้พร้อมเสียก่อนจึงเปิดสวิตช์ สาม ใช้ภาชนะแบบที่มีขนาดพอดี และใช้ภาชนะที่รับความร้อนได้ดี สี่ อาหารแช่แข็ง ควรทำให้หายแข็งก่อนที่จะนำมาประกอบอาหารนะคะ ห้า ในการประกอบอาหารให้เราใส่น้ำแต่พอควร หก ตั้งกระทะประกอบอาหารแต่ละอย่างแล้วติดต่อกันไปอย่างรวดทีเดียวเลยจนเสร็จ ไม่ควรเปิดปิดเตาบ่อยๆนะคะ เจ็ด ควรปิดสวิตช์เตาไฟฟ้าก่อนประกอบอาหารเสร็จ เพราะความร้อนที่สะสมอยู่มีเพียงพอที่จะทำให้อาหารเนี่ยสุกนะคะ แปด ควรระวังไม่ให้ความร้อนจากเตาไฟฟ้าสัมผัสสายไฟฟ้า เพราะจะทำให้เปลือกของสายไฟฟ้าเสียหาย และไม่ควรตั้งวางใกล้วัสดุติดไฟ เช่น กระดาษ พลาสติก เก้า เตาไฟฟ้าจำเป็นต้องมีสายติด สายเดิน สายดินนะคะ ทุกเครื่องเพราะคอยตรวจสอบสายไฟรั่วด้วยไขควง ลองไฟอยู่เสมอ วิธีการเลือกใช้ค่ะ เราควรใช้เตาไฟฟ้าที่มีเครื่องหมายมอก ทำจากวัสดุที่ทนทานแข็งแรง ทั้งตัวเตา ขดลวดความร้อน แผ่นเซรามิก และสายไฟฟ้า หากเลือกได้แล้วเราควรใช้เตาแบบเซรามิก เพราะจะไม่สูญเสียความร้อน โดยเปล่าประโยชน์และปลอดภัยกว่าค่ะ วิธีการดูแลรักษาหลังจากใช้งาน เมื่อเตาเย็นแล้วควรเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง โดยใช้ผ้าผ้านุ่มๆ ชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดตัวเตาให้ทั่วนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาหารคือเตาไมโครเวฟค่ะ เตาไมโครเวฟมีวิธีการใช้งานคือ หนึ่ง ศึกษาคู่มือ แนะนำวิธีการใช้งานไฟฟ้าให้เข้าใจก่อนใช้งาน สอง ไม่ควรวางเตาไมโครเวฟใกล้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เพราะจะทำให้รบกวนระบบการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้น สาม ทำความสะอาดภายในเครื่องทุกครั้งหลังกหลังจากการใช้งาน เพราะเศษอาหารติดตามผนังจะลดประสิทธิภาพของเตาไมโครเวฟลง และอาจเกิดประกายไฟได้ สี่ ควรตั้งเวลาให้สอดคล้องกับชนิดและปริมาณของอาหาร ห้า ใช้เตาใช้เตาไมโครเวฟเพื่อการอุ่นอาหาร ต้มน้ำเดือดปริมาณน้อย และละลายน้ำแข็งละลายอาหารแช่แข็ง หก อุ่นอาหารและประกอบอาหารด้วยการใช้ภาชนะสำหรับไมโครเวฟโดยเฉพาะเท่านั้น ห้ามใช้ภาชนะที่เป็นโลหะ เนื่องจากคลื่นไมโครเวฟไม่สามารถผ่านโลหะได้ และก่อให้เกิดการสะท้อนของคลื่นไมโครเวฟภายในเครื่องจะมีผลทำให้หัวเข็มของคลื่นของไมโครเวฟชำรุดเสียหายค่ะ วิธีการเลือกใช้เลือกเตาไมโครเวฟที่สามารถอบเกรียมละลายน้ำแข็ง และมีอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิในอาหารเตาไมโครเวฟขนาดเล็กจะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่าเตาไมโครเวฟขนาดใหญ่ค่ะ วิธีการดูแลรักษาหลังจากใช้งาน เมื่อไมโครเวฟหายร้อนแล้ว ให้ใช้ผ้านุ่มชุบสบู่เหลว หรือน้ำยาล้างจานผสมน้ำอุ่นเช็ด หลีกเลี่ยงการใช้ฝอยขัด แอลกอฮอล์ หรือสารที่มีฤทธิ์เป็นกรดและด่างในการทำความสะอาด อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาหาร เครื่องบดอาหาร เครื่องบดอาหารมีวิธีการใช้งานคือ หนึ่ง ศึกษาคู่มือ แนะนำวิธีการใช้งานเตาไฟฟ้า ให้เข้าใจก่อนใช้งาน สอง ติดตั้งส่วนประกอบของเครื่องบดอาหารให้เรียบร้อย ก่อนใช้ทดลองเปิดสวิตช์เพื่อตรวจสอบการทำงานของเครื่อง ถ้าแกนหมุนผิดปกติให้รีบปิด และตรวจสอบการติดตั้งใหม่ สาม อาหารที่บดให้หั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้นๆก่อนนำไปใส่โถบด และไม่ควรใส่ให้โถเต็ม ให้เกินจนเต็มโถ สี่ ปิดฝาทุกครั้งใช้เครื่องบดอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารกระเด็นออกมา ห้า ควรบิดก่อนเริ่มด้วยความเร็วต่ำแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็ว หก การบดแต่ละครั้งไม่ควรเกิน สาม นาทีค่ะ เพราะอาจใช้เครื่องติดต่อกันนานจนทำให้เครื่องเนี่ยไหม้ได้นะคะ เจ็ด เมื่อเราบดอาหารเสร็จ เราต้องให้มอเตอร์หยุดการทำงานก่อน จึงยกโถบดอาหารออก แล้วเทใส่ภาชนะ และเมื่อนำโถใส่กลับที่เดิม ต้องให้แกนหยุดหมุน มิฉะนั้นฟันเฟืองของมอเตอร์กับฟันเฟืองของโถ โถบดก็จะกระทบกระแทกกันทำให้เครื่องบดอาหารเนี่ยเสียเร็ว แปด ถอดปลั๊กไฟฟ้าก่อนแล้วจึงถอดส่วนประกอบของอาหารไปทำความสะอาดนะคะ วิธีการเลือกใช้ค่ะ เลือกใช้เครื่องบดอาหารที่ทำจากวัสดุที่แข็งแรง ทนทาน มีอุปกรณ์ประกอบเครื่องครบ มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพมก.และใบรับประกันสินค้า วิธีการดูแลรักษาหลังจากใช้งานให้เราเขี่ยเศษอาหารออกจากเครื่องให้หมด ถอดชิ้นส่วนใบมีด โถบด และฝาออกมาล้างด้วยน้ำยาล้างจาน และนำอาหาร ส่วนตัวเครื่องด้านนอก เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ อุปกรณ์ต่อไปค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาหารคือหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ มีวิธีการใช้งาน หนึ่ง ศึกษาคู่มือและแนะนำวิธีการใช้งานเตาไฟฟ้าให้เข้าใจก่อนใช้งาน สอง ไม่กดสวิตช์เปิดปิดในขณะที่ไม่มีหม้อชั้นใน สาม ไม่ใช้วัตถุมีคม ถูหรือขัดหม้อชั้นใน เพราะจะทำให้สารที่เคลือบหม้อเนี่ยหลุดออกได้ สี่ ไม่เสียบปลั๊กไฟฟ้า สวิตช์หรือหม้อชั้นนอกขณะที่มือเปียก เพราะอาจถูกไฟฟ้าดูด ห้า ถอดปลั๊กทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จ หก ก่อนใช้งานเราควรเช็ดหม้อชั้นในและแผ่นร้อนให้แห้งสนิทก่อนนะคะ เจ็ด เมื่อเรากดสวิตช์หุงข้าว ถ้าไม่ติด ห้ามใช้วัสดุใดค้ำหรือกดค้างไว้ แปด การใช้หม้อหุงข้าวครั้งต่อไป ควรรอประมาณ สิบ นาที หรือใช้หม้อหุงข้าวที่มีอุณหภูมิกลับสู่ปกติก่อน วิธีการเลือกใช้หม้อหุงข้าวที่ทำด้วยวัสดุที่มีคุณภาพ มั่นคง แข็งแรง มีความสามารถในการรักษาอุณหภูมิ ปลอดภัยจากการถูกไฟฟ้าดูด โดยมีที่จับสำหรับเปิดปิดได้สะดวก และมีเครื่องหมายมก.วิธีการดูแลรักษาหลังจากใช้งานให้ถอดปลั๊กไฟฟ้าออกก่อน จากนั้นเราควรล้างหม้อชั้นในที่ใช้แล้วด้วยฟองน้ำ น้ำยาล้างจานและน้ำเปล่า ส่วนหม้อชั้นนอกให้เราใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดภายนอกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราให้มีอายุการใช้ได้นานนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สองของการเรียนออนไลน์ มิตรขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ